สวัสดีวันเสาร์ชาวมนุษย์มด วันนี้พามาเที่ยวสวนสาธารณะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดจันทบุรีค่ะ เช้าวันนี้วันเสาร์อากาศดีดีเลยพาทุกคนมาเที่ยวมาจ็อกกิ้งกันด้วยนี่ค่ะ ทางเข้าสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็ทางเดินข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณรอบนอกค่ะ ที่อยู่บริเวณสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นี่คือแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นตายายเขากำลังขุดพลอยนะคะบางคนบอกกวนทุเรียนไม่ใช่นะ นี่ค่ะก็เป็นเกาะกลางน้ำซึ่งเป็นบรรยากาศดีมากจะเป็นอยู่ฝั่งด้านตรงข้ามกับเยื้องๆกับที่ดินจังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วข้างในนั้นก็จะเป็นโซนด้านในค่ะ ที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ค่ะ นี่ค่ะด้านในทั้งหมดเลยนะคะ โดยรอบเลยก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้สวยงามค่ะ แล้วก็ร่มรื่นมากๆ ตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนก็จะมาจ็อกกิ้งกันบริเวณนี้ แล้วก็ตอนเย็นด้วย ตรงนี้ก็เป็นสระที่เก็บกักน้ำอยู่บริเวณนะคะ เขาเรียกว่าบริเวณ เกาะกลางน้ำค่ะ ตรงนี้มีคนมาวิ่งอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศภายในสวน นี่เราเดินมารอบด้านในแล้วนะคะ รอบด้านในก็จะสวยงามอย่างนี้ แล้วก็นี่ก็คือสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2524 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในสมัยนั้นค่ะ ทรงเสด็จมาเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างเป็นทางการค่ะ ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่เด็กๆจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเชื่อได้เลยว่าทุกคนเนี่ยนะคะใครเกิดที่จังหวัดเราเนี่ยจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจะได้มาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คืออีกแลนด์มาร์คนึงค่ะหอนาฬิกาจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งข้างบนเนินนั้นนะคะ เดินขึ้นไปลงข้างล่างไปนั้นเราก็จะได้ลงไปสู่ตลาด เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นเนินนี้ไปเที่ยวตลาดกันค่ะ ตลาดสวนมะม่วงจังหวัดจันทบุรีนะคะ เดินไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ก็ได้ออกกำลังกายเยอะเลยนะคะนี่ค่ะก็คือวงเวียน เขาเรียกว่าวงเวียนศรีบุรพาค่ะ ตรงนี้ก็คือโรงหนังศรีบุรพาเก่านะคะ เป็นอดีตความทรงจำวันวานในวัยเด็กของเรานะ เมื่อก่อนก็จะมาดูหนังที่นี่แหละ หนังเรื่องไหนเข้านะอาก็จะพาขี่มอเตอร์ไซค์มาดูแล้วค่ะ แล้วก็จะควบด้วยนะ ควบกับหนังจีนที่ออกจากโรงไปอีกหนึ่งเรื่อง เพราะฉะนั้นเราจะได้ดูหนัง2เรื่องโคตรคุ้มเลยอ่ะ นี่ค่ะ ตลาดสวนมะม่วงจังหวัดจันทบุรีนะคะตรงนี้เลยมีเงิน100ขอแม่มานะ กินอะไรดี เดี๋ยวเราจะใช้เงิน100เนี่ยให้คุ้มเลยค่ะในวันนี้ แล้วเราก็มาที่ร้านโจ๊กเจ้าประจำนะคะ กินตั้งแต่เด็กเลย คุณป้าชื่อว่า ป้าแอลป้าแอลขายโจ๊กค่ะ แล้วก็ถามว่าป้าป้าขายโจ๊กมากี่ปีแล้วเนี่ยหนูกินป้ามาตั้งแต่เด็กเลยนะ ป้าบอก น่าจะประมาณ 25 ปี <coughs> เราก็เถียงป้าเลยบอกไม่ใช่หนูอายุมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นป้าต้องขายมามากกว่า 25 ปีแล้วอะป้าก็บอกว่าก็จำไม่ได้แล้วไม่เคยนับนะ เพราะว่าแกขายมานานมากจริง ๆ แล้วก็โจ๊กอร่อยมากนะ ป้าขายอยู่ในบริเวณโรงหนังสยามรามานะคะ เป็นโรงหนังเก่าที่มารีโนเวทแล้วก็กลายเป็นตลาดภายในแล้วค่ะ ใครมาตลาด สวนมะม่วงตอนเช้าๆก็แวะมากินโจ๊กป้าแอลได้นะ ป้าแอลก็รอให้บริการอยู่รู้สึกว่าลูกชายแกจะขายต้มเลือดหมูอยู่ร้านข้างๆด้วยค่ะ นี่เราก็ได้โจ๊กมาแล้วเป็นโจ๊กหมูใส่ทุกอย่างแบบควันแบบคละคลุ้งมากเลยนะ โอ้โหฟิลเตอร์นี่มันดีจริงๆนะคะ หน้าเนียนมากจริงๆนี่สิวขึ้นพรึบพรับเต็มหน้าเลยนะคะ กินไปค่ะ ก็รู้สึกแบบถึงบรรยากาศเก่าๆรสโจ๊กรสชาติดีๆ ป้าก็ขายราคาไม่แพงนะคะ ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมเลยอะก็มากินโชว์กันแค่นี้ก่อนนะ นี่หมดแล้วเราก็จะค่อนข้างที่จะเติมโจ๊กดุเดือดเนี่ยนะ นี่เบาลงแล้วนะคะ ก็ได้ตังทอนมาค่ะ เหลือ 65 บาท 65 บาท ไปกันต่อค่ะ เราเข้าไปในตลาดกันดีกว่า ไปดูของซื้อของขายภายในตลาดจังหวัดจันทบุรีของเรานะคะ ตลาดสวนมะม่วงว่ามีอะไรบ้าง ตอนเช้าๆก็มีชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ เอาผักเอาของผลไม้ต่างๆ ขนมนมเนยต่างๆ ก็มาขายในตลาดสวนมะม่วง ก็จะขายช่วงเช้าแล้วก็เปิดขายช่วงเย็นด้วย ก็จะมีกางเกงรองเท้าทุกอย่างค่ะ เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าค่ะ เราไม่แยกโซนนะคะ เราอยากขายอะไรขายลอตเตอรี่กระเทียมหอมผักแล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายนะคะ มากมายก่ายกองเลย นี่ค่ะ เป็นผักสดๆนะคะ มาจากตลาดโบลิ่งด้านข้างนะคะ ก็มาแบ่งเป็นกำๆขายกันค่ะ แล้วก็วันรู้สึกว่าจะเป็นช่วงนี้เป็นเดือนศาสตร์นะคะ มีกระยาสารทขายเต็มเลย ก็มีหลายอย่างค่ะ ถั่วต้มนะคะ แล้วก็อาหารทะเลอาหารสด เรามากันช่วงเช้านะคะ เราก็จะเจออาหารทะเลค่อนข้างจะเยอะค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีเป็นเหมือนตลาดปลาด้วย เดี๋ยวเราจะอีกสักนิดนึงเนี่ย ถัดไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปที่ตลาดปลานี่กำลังจะเดินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวโค้งนี่เรามาแล้ว ช่วงตลาดปลาค่ะเขาก็จะเปิดเช้าเลยนะ แล้วก็ตลาดจะวายประมาณ 8:30ถึง 9 โมงก็เริ่มวายแล้วนะ ก็จะมีปลาสดๆ มีหอยสดๆ นี่อันนี้เป็นหอยจุ๊บแจงที่เขามาทำแกงหอยจุ๊บแจงกันนะคะ มันจะเป็นหอยทะเลค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะปลาสดๆเลยนะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะมาโป๊กปักโป๊กปักกันอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็กุ้งด้วย กุ้งหอยปูปลา ด้านในเราเข้าไปไม่ทันนะคะ เพราะธรรมดาเนี่ยจะมีปลาใหญ่เลยอะเป็นปลาสดๆเลยนะ แล้วก็หมึกมีปูมีกุ้งเป็นตลาดอาหารทะเลค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ เป็นช่วงเช้า นี่ก็เป็นปลาแดงนะไปทำขนมจีนอร่อยมากนี่อันนี้เป็นปลาเต่าอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งปลาฉลามเห็นไหมนั่นปลาฉลามนี่ปลาโอ นี่มีไก่ด้วยไก่ก็มาอยู่กับปลานะคะอันนี้เราก็ไม่ค่อยแบ่งโซนกันแล้วก็จะมีปลาด่งปลาดุกนะมีกุ้งมีหลายชนิดมีกุ้งเราก็ดูนะถ้าเกิดว่าใครชอบกินกุ้งธรรมชาติเขาจะเขียนกุ้งธรรมชาติเลยนี่ปลาอวนลอยปลาอวนลอยเนี่ยจะอร่อยค่ะเพราะว่ามันจะไม่ได้แบบอยู่ในอวนนานนะแบบเขายกขึ้นมาเขามาขายเลยเนี่ยปลาอวนลอยค่ะมันจะมันนะคะ นี่ปลาทูปลาลังมากมายปลาน้ำดอกไม้ปลาโฉมอะไรเนี่ยปลาเฉลี่ยปลานี่มาเจอกบค่ะโอ้โฮถ่ายมาฝากน้องตาโตน้องรักของเรานะคะแล้วก็ยังมีนี่ในส่วนของปลาน้ำจืด นี่นะคะคุณป้าขาประจำนี่เขาจะขายตอนเย็นด้วยนะแต่ขายอีกช่วงหนึ่งตอนเย็นๆจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นขายไข่เค็มทำเองรสชาติอร่อยค่ะแล้วก็ไม่เค็มมากด้วยกินไข่ขาวได้เลยแบบไม่ต้องแบบ กินน้ำเลยอะเพราะว่ามันไม่เค็มปี๋ไปขนาดนั้นนะคะนี่ปลากระบอกนี่กิโลละ170ตัวใหญ่มากเลยนะเขาถ่ายเขาถามว่าถ่ายไปทำอะไรคะบอกว่าอ๋อเอาไปทำช่องค่ะอย่าลืมนะคะติดตามช่องมนุษย์มดด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
น่ากินแล้ว
Subscribe นะคะแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามนี่คือขนมจ้างค่ะขนมจ้างของโปรดของมนุษย์มดเลยข้างในอ่ะมันจะเป็นข้าวเหนียวใสๆหนึบๆแล้วก็
อันนี้ มัดเท่าไหร่อะคะ เอามันเล็ก มันเล็กอันนี้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าข้าวเหนียวเนี่ยเขาไปแช่กับ
อันเดียวพอค่ะ
น้ำด่าง มดไม่แน่ใจมันน่าจะเป็น น้ำปูนใสมั้งนั่นแหละแล้วเขาก็เอามาห่อค่ะแล้วข้างในมันก็จะเป็นข้าวเหนียวใสๆนะพวงเล็กอะ20 บาทพวงใหญ่100 บาทค่ะเรากินพวงเล็กก็พอนะเพราะว่าไม่ได้กินเยอะแยะอะไรนี่คือน้ำอ้อยค่ะน้ำตาลอ้อยนะคะของดีต้องเป็นของจากหนองบัวเท่านั้นนี่ได้มาแล้วนะคะขนมจ้างและน้ำอ้อย20 บาทนี่ใกล้เทศกาลกินเจเราจะเจอไอ้เจ้ามังกรตัวเล็กๆอย่างเงี้ยน่ารักมากเราเสียใจมากเลยเราไปซื้อกาแฟอเมริกาโน่เซเว่นอ่ะมันขึ้นราคาอีก 5 บาทอ่ะเราต้องกินกาแฟแพงขึ้นอีกอ่ะตอนนี้เหลือตังค์กลับบ้าน15
ข่าวร้ายอเมริกาโน่เซเว่นขึ้นราคาตั้ง 5 บาทเป็นแก้วละ 3
บาทค่ะ15 บาทนี่ก็คิดว่าคงจะไม่ซื้ออะไรกินแล้วนะนี่ตอนที่เราเดินค่ะเราเดินลงไปทางสนามกีฬาจังหวัดจันทบุรีนะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่มันย้อนกลับไปที่สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้แล้วก็ได้ของกินกลับบ้านไป2อย่างแล้วก็ได้ท้องอยู่เอ้ยไม่ใช่ได้โจ๊กอยู่ในท้องนี่ขนมจ้างเอามาฝากแม่ด้วยนะเรากินไป3อันแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะแม่ก็จะจัดการให้นี่แกะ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 ค่ะเป็นขนมที่แปลกประหลาดมากรสชาติมันจะจืดๆแล้วก็จะมีรสกลิ่นเหมือนชาๆนิดๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะมันคงทำไม่ยากแล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำอ้อยน้ำตาลอ้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็กินเข้าไปนะบอกเลยว่ามันจะหนุบๆหนับๆมันก็เป็นรสชาติของแล้วแต่บางคนนะคะบางคนเขาก็มองว่ามันก็ไม่เห็นมี texture อะไรเลยนอกจาก นิ่มๆ แล้วก็หวานๆ แต่เราว่ามันอร่อยนะ อร่อยแบบธรรมชาติ อร่อยมากๆเลยด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครมาจังหวัดจันทบุรีก็แวะไปซื้อกันได้ตอนเช้าๆนะคะ เขาจะอยู่ตรงบริเวณตลาดสวนมะม่วง แต่ว่าเดินย้อนมาอีกฝั่งหนึ่ง บอกไม่ถูก <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะ อยู่ตรงเยื้องๆกับป้อมตำรวจตลาดน้ำพุ เกือบถึงตลาดน้ำพุนั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้าใครจะไปอ่ะ ก็ส่งข้อความมาใน inbox แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะบอกแผนที่นะ <laughs> อร่อยมากเลย นิ่มๆ หนุบๆ หน้ากลมๆ <laughs> แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก่อนจบก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะ จบ